สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ พบกับครูเอกแล้วนะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้ครั้งที่ 1 ของภาคเรียนที่ 2 ค่ะ เนื่องจากว่าจังหวัดสงขลาเรานะคะ ยังเป็นพื้นที่สีแดงเข้มอยู่ เราจึงไม่สามารถที่จะเปิดเรียนตามปกติได้นะคะ จึงต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ต่อไปค่ะ ฉะนั้นเราก็มาเรียนรู้แบบออนไลน์กันก่อนนะคะ ครูเอก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ รักษาสุขภาพปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะ สำหรับภาคเรียนที่ 1 นะคะ เราได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 จนถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ไปแล้วนะคะ สำหรับภาคเรียนที่ 2 เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 และหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเริ่มเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ชื่อหน่วยว่าความปรองดองสมานฉันท์นะคะ เราจะเรียนรู้ด้วยกัน 2 เรื่องค่ะ คือเรื่องที่ 1 ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ เรื่องที่ 2 ความขัดแย้งและวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันตินะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ มีผลการเรียนรู้ด้วยกัน 3 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ยอมรับและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างสันติค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ยกตัวอย่างความขัดแย้งในชุมชน และเสนอวิธีการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะคะ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองค่ะ นี่คือผลการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูเอมีคลิปความรู้ที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คลิปความรู้ของเรื่องที่ 1 กันนะคะ ความแตกต่างระหว่างบุคคลนั่นเองค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ความแตกต่างระหว่างบุคคล หมายถึง ลักษณะของบุคคลแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน มีลักษณะหรือแบบไม่ซ้ำใคร และไม่เหมือนใคร ความแตกต่างระหว่างบุคคลอาจมีทางกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ซึ่งความแตกต่างระหว่างบุคคลทำให้บุคคลมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ซึ่งมีคำกล่าวที่ว่าไม่มีบุคคลสองคนใดที่จะเหมือนกันไปทุกอย่าง หรือไม่มีใครเลยที่จะเหมือนกันไปทุกอย่าง ไม่มีใครในสองคนที่จะเกิดมาแล้วเหมือนกันทุกอย่างได้ สิ่งเหล่านี้จะไปเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปจากเดิม ไปสู่พฤติกรรมใหม่ที่ค่อนข้างถาวร อันเป็นผลมาจากประสบการณ์หรือการฝึกฝน ความแตกต่างระหว่างบุคคลในการเรียนรู้ จึงหมายถึงความแตกต่างของแต่ละบุคคล หรือลักษณะเฉพาะตนในเรื่องของการเรียนรู้ หรือการสร้างพฤติกรรมใหม่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสามารถทางด้านสติปัญญา ความคิด ความจำ การแก้ปัญหา ตลอดจนการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์แวดล้อมได้อย่างเหมาะสม และอาจหมายถึงรวมถึงการถึงลักษณะเฉพาะตนของบุคคลในเรื่องของการรับรู้ การแปลความหมาย การสื่อสาร ตลอดจนระดับความสามารถทางสัมฤทธิ์ผลของบุคคลในการเรียนรู้สิ่งต่างๆด้วย คนเรามีความแตกต่างกันเรื่องใดบ้าง จากการค้นคว้าศึกษาความแตกต่างระหว่างบุคคลของกลุ่มนักจิตวิทยาและนักการศึกษา ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันพบว่า มีกลุ่มนักจิตวิทยาและนักการศึกษาหลายกลุ่ม ที่แบ่งความแตกต่างระหว่างบุคคลเอาไว้หลายด้าน ในกลุ่มแรกที่ดิฉันกำลังจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนี้ เป็นเรื่องของการแบ่งความแตกต่างระหว่างบุคคลออกเป็น6ทาง คือ ทางด้านร่างกาย ทางด้านอารมณ์ ทางด้านสังคม ทางด้านเพศ ทางด้านอายุ ทางด้านสติปัญญา สิ่งที่ดิฉันกำลังจะกล่าวต่อไปนี้นี้ เป็นลักษณะของการศึกษาความแตกต่างของกลุ่มนักจิตวิทยากลุ่มหนึ่ง ที่มองถึงความแตกต่างของบุคคลออกเป็น6ทาง จุดมุ่งหมายของนักการศึกษากลุ่มนี้ ก็เพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพขึ้น ความแตกต่างทางด้านร่างกาย หมายถึง ความแตกต่างของลักษณะทางร่างกายที่เห็นเด่นชัด ได้แก่ลักษณะความสูงเตี้ย รูปร่างบอบบาง หนา เส้นผมหยักโศก หรือเส้นผมเหยียดตรง ตลอดทั้งลักษณะของปาก จมูก หู ตา และอวัยวะต่างๆของร่างกาย ซึ่งบุคคลแต่ละคนจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน
เด็กๆได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างบุคคลไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้จาก PowerPoint ที่คุณครูเอเตรียมมานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ ปัจจัยความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยความสามารถ เพศ เชื้อชาติ สุขภาพ ภาษา และก็สถานะของบุคคลนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้รายละเอียดย่อๆพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ จากพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์นะคะ เริ่มจากร่างกายนะคะ เช่น ขนาดรูปร่าง สัดส่วน ความสูง น้ำหนัก ใบหน้า ผิวพรรณนะคะ เช่นตัวอย่างรูปร่างหน้าตาดีก็จะเป็นดารานายแบบนางแบบเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ ด้านสุขภาพค่ะ ก็คือการพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ เช่น บุคคลที่ได้รับการเลี้ยงดูมาดีย่อมมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เพศค่ะ เช่น เพศชายจะแข็งแรง มีพละกำลังและอดทนมากกว่าเพศหญิงค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านสติปัญญาค่ะ หมายถึงเชาวน์ปัญญาไหวพริบในการคิด การวิเคราะห์เหตุผลและการตัดสินใจนะคะ เช่น บุคคลที่มีสติปัญญาระดับสูงนะคะ ย่อมมีศักยภาพและโอกาสเข้าหน้าในชีวิต หรือหน้าที่การงานมากกว่าบุคคลที่มีสติปัญญาต่ำนะคะ นิสัยค่ะ หมายถึงนิสัยที่ดีหรือไม่ดีนั่นเองค่ะ เช่น ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน มีจิตสำนึก มีความรับผิดชอบ หรือเกียจคร้าน ชอบนินทา ชอบเลี่ยงงานค่ะ ต่อไปด้านอารมณ์นะคะ เป็นการแสดงออกทั้งทางด้านความรู้สึกนึกคิด เมื่อมีการติดต่อสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เช่น อารมณ์ดี ใบหน้าก็จะยิ้มแย้ม แต่อารมณ์ไม่ดีก็จะหน้างอหรือหน้าไม่สวยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ความแตกต่างระหว่างบุคคลจากสภาพแวดล้อมค่ะ เช่น สถาบันครอบครัวนะคะ เป็นสถาบันแรกแห่งการเรียนรู้ และสถาบันหลักของสังคมนะคะ สถาบันการศึกษาค่ะ เป็นแหล่งผลิตทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า บุคคลที่จบจากสถาบันที่มีคุณภาพ จะมีโอกาสเลือกประกอบอาชีพ หรือประสบความสำเร็จในชีวิต มากกว่าบุคคลที่ไม่มีโอกาสได้รับการศึกษานั่นเองค่ะ ด้านศาสนานะคะ เป็นแหล่งยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจค่ะ เป้าหมายก็คือการทำความดีละเว้นความชั่ว มีคุณธรรม มีจิตสำนึกที่ดี เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมค่ะ เพื่อนนะคะ เป็นความต้องการติดต่อสัมพันธ์ทางสังคมค่ะ เช่นคบเพื่อนเด็กเรียนก็จะเป็นเด็กเรียนไปด้วยนะคะ หรือมีโอกาสได้เรียนไปด้วยนั่นเองค่ะ ถิ่นที่พำนักนะคะ เช่น คนที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวง ย่านชุมชน อาจจะประสบปัญหามลพิษ มีสุขภาพทางร่างกายและจิตใจที่ไม่ดีนะคะ ต้องแข่งขันตลอดเวลา มีความกังวล หงุดหงิด ส่วนคนที่อยู่ชนบทนะคะ ก็จะมีความสุขกายสุขใจ หรือว่ามีสุขภาพแข็งแรงมากกว่านั่นเองค่ะ สรุปนะคะ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ เหมือนที่คุณครูเอพูดไปนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยความสามารถเพศเชื้อชาติ สุขภาพภาษาและสถานะของบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอก็มีงานที่จะให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ คุณครูเอนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ เขียนแผนผังภาพนี้นะคะ ลงไปในสมุดค่ะ เด็กๆอาจจะไม่เขียนเหมือนครูเอก็ได้นะคะ สามารถที่จะออกแบบให้แตกต่างจากครูเอได้นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆทำชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปลงไปในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อาทิตย์หน้ามาเจอกับครูอ้อนะคะ บ๊ายบาย